สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้กลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เมื่อเช้าไปใส่บาตรมาให้เรียบร้อยแล้ว ใครที่ฝากปัจจัยทำบุญอย่าลืมอนุโมทนาบุญด้วย แต่ว่าแก้วไม่ได้ไปปล่อยปลานะคะ เพราะมันเป็นวันเสาร์แล้ววันเสาร์คนตัดมันในตลาดมันเยอะ แก้วก็เลยหลีกเลี่ยงเสาร์อาทิตย์เนาะ ก็จะหลีกเลี่ยงไม่ใส่ไม่ปล่อย แต่ว่าถ้าคนมันน้อยแล้วลานจอดรถมันโล่งโอเค อันนั้นก็คืออีกเรื่องนึงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ไปปล่อยก็ได้นะคะ มาดูกันค่ะว่าวันนี้จะต้องเสี่ยงโชคด้วยเลขอะไรแล้วเลขอะไรจะให้โชคให้ลาภพวกคุณ แก้วขออวยพรให้พวกคุณโชคดีนี่ วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับบัตรประจำตัวประชาชน สอง ตัวท้ายหรือ สาม ตัวท้ายก็ได้นะคะ ลองตัดเล่นดูชอบเลขไหนซื้อเลขนั้นรับรองเฮงค่ะ ย้ำนะคะ วันอาทิตย์ซื้อเลขท้ายบัตรประจำตัวประชาชน สอง ตัวท้าย สาม ตัวท้ายรับรองว่าดีเฮงแน่ๆ ส่วน คนที่เกิดในวันจันทร์ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับเวลา ก็เรียกว่าเลขที่ไม่ถูกโฉลกหรือเลขที่เราไม่ค่อยถูกใจหรือถ้าเราบอกอุ้ยพี่ไม่มีเลยก็ลองเอาเลขที่เรารู้สึกว่าเป็นเลขที่ทำให้มีปัญหา นะคะ อย่างเช่นบางคนทะเลาะกับเจ้านายวันนี้ประจำวันที่สิบสามก็ซื้อหนึ่งสามอันนี้คือยกตัวอย่างนะคะคนวันจันทร์เลขที่ไม่ถูกโฉลกเลขกาลกินีนะคะ ส่วนคนที่เกิดใน วันอังคารให้ซื้อเลขเกี่ยวกับความรักที่เจ็บปวดถ้าคุณเคยมีแฟนซื้อเลขแฟนคบกันกี่ปีซื้อไปเลขนั้นไปหรือเขาคนนั้นทำให้คุณเสียใจเรื่องความรักย้ำคนวันอังคารให้ซื้อเลขความรักที่ผิดหวังหรือเสียใจคนที่ทำให้เราผิดหวังเขาเกิดวันอะไรเบอร์มือถืออะไรซื้อเลขนั้นแต่ถ้าในชีวิตนี้สว่างไสวไม่เคยผิดหวังไม่เคยมีปัญหาเรื่องความรักเลยก็ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับการเจ็บป่วยแทนค่ะนี่คือสำหรับคนวันอังคารนะคะ วันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองค่ะวันนี้ตัวคุณเองจะให้โชคให้ลาภตัวเองย้ำวันพุธซื้อเลขเกี่ยวกับตัวเองคุณจะได้โชคได้ลาภจากตัวเองค่ะ ส่วนคนวันพฤหัสนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับการทำงานการทำงานจะให้โชคให้ลาภไม่ว่าถ้าเลขการทำงานส่วนใหญ่แก้วจะแนะนำให้ซื้อเลขเกี่ยวกับวันเริ่มงานหรือที่ตั้งออฟฟิศแต่ถ้าคุณเป็นลูกจ้างเขาเออเขาเรียกเป็นลูกจ้างรายวันเนาะก็ให้ซื้อเลขที่ตั้งออฟฟิศก็ได้อย่างได้แต่ถ้าคนพวกที่แบบรับจ้างทั่วไปคุณได้เงินจากใครคุณซื้อเลขเกี่ยวกับคนนั้นแล้วคนที่เป็นเจ้าของกิจการให้ซื้อเลขวันที่เริ่มค้าขายวันแรกค่ะ ส่วนคนที่เกิดวันศุกร์เหมือนหมอแก้วนะคะให้ซื้อเลขเกี่ยวกับภัยพิบัติแก้วแนะนำให้ซื้อเลขการเจ็บป่วยของโควิดหรือการเสียชีวิตของคนที่เสียชีวิตโควิดในวันในวันนี้นะคะลองดู ส่วนคนที่เกิดวันเสาร์นะคะให้ซื้อเลขยานพาหนะวันนี้เลขยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะ จบไปแล้วนะคะกับแนวทางการเสี่ยงโชคในวันนี้ หวังว่าคงเป็นประโยชน์กับพวกคุณเอาไว้เจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ